สวัสดีครับสบายดีสวัสดีท่านครับมาพบพ่อกับหมอมเซโนอีกแล้วครับผู้ชมนะ วันนี้หมอมก็มาเยือนที่สะพานพระปกเกล้านะ ก็จะถึงวันวาเลนไทน์เนาะคนก็ค่อนข้างจะ มาเยอะนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ ขึ้นมามี แล้วแหละ เป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมครับ อันนี้คือวิวของเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมนะช่วงเย็นๆคนก็ ค่อนข้างจะหลายนะครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นมานี่เราถือว่าอากาศดีมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ เหมาะที่ มาเก็บภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผมนะ มา ถ่ายรูปแล้วเก็บภาพบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับดู โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมนะ ฝั่งนู้นมุ่งหน้าไปก็จะเป็นห้างไอคอนสยามเด้อครับผู้ชมครับเนาะ ช่วงเย็นในคนมานั่งหลายครับผมนะ ข้างล่างนี้เพิ่นก็จะปลูกต้นไม้นะครับ มีสีสันสวยงามอยู่แล้วนะ นี่เนาะ ปลูกต้นไม้สีสันสวยงามนะครับผมนะ สวยนะครับผม กะไผอยากมากะสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับผมนะ หรือว่ามานั่งชมวิวกันข้างจะได้ครับผมนะ ช่วงเย็นๆ บรรยากาศจะตกดินนะทุกคนนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานพุทธครับ เป็นยอดนิยมหรือว่าเป็นไฮไลท์ที่ต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับผู้ชมครับ คนก็ขึ้นมาถ่ายรูปเนาะ สวยมากๆ ครับผม ดู ช่วงตอนตะวันตกดินนี่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดู งามขนาดเลยวิวนี่ คือแบบให้เต็ม 10 เลยนะ ไป ปลูกดอกไม้เด้ ประดับประดาไปด้วยความสวยงามครับผม สะพานพุทธฝั่งนั้นเต็มไปด้วยผู้คนนะทุกคนดู หนาแน่นอีหลีพี่น้อง นี่จะเป็นเรือเนาะ ว้าว สวยงามจริงๆ ดู บรรยากาศช่วงเย็นนี่ แต่ว่าอากาศก็ฮ้อนอยู่นะครับผม แต่ว่าคนก็ค่อนข้างจะมาเที่ยวหลายเด้อท่านผู้ชมครับเนาะ บรรยากาศเนี่ยดีมากๆ นะ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าวัยรุ่นเนาะ ที่เพิ่นมานั่งชมวิวกันบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะครับผม ดูเอาทุกคนฟังนะ คนแบบเยอะมากๆนะ คนหลายเลยผม เต็มสองฝั่งเลยสะพานพุทธนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยววอมจะข้ามไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ส่วนนี้วอมอยู่สะพานฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะ เยอะท่านผู้ชมครับ สวนสาธารณะลอยฟ้านี่ก็สามารถมา ออกกำลังกายได้ทุกคนเนาะมานั่งชมวิวก็ดีทุกคนนะ เป็นสวนแบบ ลอยฟ้านายกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ อยากให้ทุกคนมานั่งพักผ่อนครับ ช่วงชมพระอาทิตย์ตกดินนี่ ช่างสวยงามซะเหลือเกินครับผม ไป อ้อมก็เดี๋ยวพาลงไปด้านล่างเนาะ อันนี้ก็ ไป เดี๋ยวอ้อมลงด้านล่างเนาะ ก็พาชมวิวบรรยากาศในคลิปนี้อาจจะบ่ค่อยมีสาระอิหยังเด้อท่านผู้ชมแต่ว่า ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้คนเห็นเนาะ